สวัสดีครับ ผมอนุชิตไทยคอมพิวเตอร์นะครับ วันนี้เอา จี ที เอส Bosch สองห้าสี่ ตัวนี้มาทำโปรกันบ้างนะครับ วันนี้พิเศษก็คือได้หน้าโต๊ะตัวใหญ่มีปากกา มีอุปกรณ์เสริมครบถ้วน แต่วันนี้แถมอุปกรณ์ในนี้เลยครับ ในราคาจบที่ สองหมื่นเก้าพัน รวมส่งด้วยนะครับ อุปกรณ์แถมไปให้ในชุดเลยนะครับ ครับสำหรับท่านที่สนใจสินค้าก็โทรได้ที่ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เลย หรือจะเป็น ไลน์ แอดไทยคาร์เพนเตอร์นะครับ หรือว่าจะโอนเงินเป็น ศูนย์ สี่ แปด สาม เก้า หก สี่ แปด สี่ หก เป็นของกสิกรไทยชื่อบริษัทคาร์เพนเตอร์ทูลเท่านั้นนะครับ ครับก่อนอื่น จี ที เอส สองห้าสี่ เนี่ยก็คือ สิบ นิ้วของ Bosch ที่เป็นรุ่นราคาประหยัดที่สุดนะครับ เขาก็จะให้รั้วตัดแบบนี้แล้วก็รั้วซอยมาแบบนี้ และจริงๆก็จะมีขามีอะไรอยู่ในเซ็ตของเขาตัวหนึ่งขยายออกได้ แต่ว่าวันนี้เนี่ยไทยคาร์เพนเตอร์ผมมาใส่กับโต๊ะตัวแบบนี้ให้ดูมาตรฐานขึ้นนะครับ แต่ความจริงเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าโต๊ะที่มันเล็กกว่านี้และราคาย่อมเยาวกว่านี้เราก็มีด้วยเช่นกันนะครับ ครับเราก็มาใส่ตัวมินิตัวนี้แหละครับ ตัวนี้ก็สมบูรณ์แบบผมใส่แผ่นเต็มไปให้ด้วยนะครับในเซตให้อุปกรณ์ไปพร้อมเลย ติดเราเตอร์ได้ trimmer ได้มีรั้วซอยนะครับ ขยับมาทำเป็นเราเตอร์หรือว่า trimmer ได้นะครับ แล้วก็มีปากกาให้ตัวหนึ่งด้วยสำหรับเซตนี้เนี่ยหมื่นหกพันกว่าๆนะครับ ไม่เกิน หมื่นเจ็ดพัน นะครับ รวมส่งแล้วด้วยนะครับ ครับตัวนี้ด้วยความเป็นมินิราคาก็ย่อมเยาลง แต่ว่าวันนี้ผมจะเอาตัวที่ใหญ่ขึ้นมานะครับ เป็น workbench เลยนะครับ ใหญ่ขึ้นมาตัวนี้หน้ากว้างเกือบเมตรเลย เก้าสิบ เซนเลยยาวเนี่ยเมตรเจ็ดสิบเลยนะครับ รวมแล้วนะครับ ตัวโต๊ะเขาเมตรหกสิบก็จะได้ความบึกบึนกว่านะครับ เป็นโต๊ะงานไม้ที่มาตรฐานขึ้นนะครับ ครับสำหรับ จี ที เอส สองห้าสี่ ตัวนี้ข้อดีของเขาคือด้วยความเป็น Bosch จะมีความเสถียรแล้วว่ามอเตอร์เดินจะเสียงนิ่งนะครับ นะครับ เสียงก็จะเดินนิ่งนะครับเสถียรแต่ว่าเปิดเนี่ยจะไม่มี soft start แล้วก็ปิดจะไม่มีเบรกนะครับ ก็เหมือนเลื่อยทั่วไปนะครับครับสำหรับ สองห้าสี่ ตัวนี้ข้อดีคือเขาจะให้ใบที่เป็น Expert ไปเลย สี่สิบ ฟัน ตัวนี้ สี่สิบ ฟันข้อดีคือท่านผ่าซอยก็ได้ทางยาว หรือว่าจะตัดมันก็ยังเป็นอเนกประสงค์อยู่ไม่ละเอียดเกินไปแล้วก็ไม่หยาบเกินไปนะครับ ทีนี้ใบ Expert แล้วทีนี้มีจุดอ่อนของเขาก็คือรั้วนี่ครับมันจะอย่างนี้ฮะท่านอาจจะรู้สึกแหมประคองไม้ได้ไม่ยาว หรือว่าประคองไปทางเดียวนะครับ ผมก็มีตัวถาดตัดนะครับ ของผมประคองนี่เลยนะฮะสองเส้น เพราะเขามีร่องมาให้สองร่องในนี้นะครับ เราประคองไปในนี้เลยสำหรับ cross cut ตรงนี้นะครับ วิ่งไปเลย แล้วก็ให้ไปในเซตนี้ด้วยนะครับ ท่านมาที่ร้านผมก็ผ่าตัดไปให้เลย set up ให้เรียบร้อยเลย ครับพอเสริมโต๊ะของเราเข้าไปตัวนี้ก็จะใหญ่ขึ้นเลยนะครับ ซอยไม้เนี่ย ใหญ่ ตรงนี้ก็ได้ถึงหนึ่งเมตรนะครับ อย่างที่บอกตรงนี้เก้าสิบเซนนะครับ แต่ว่าถ้าท่านอยากจะซอยได้เมตรยี่สิบเลย รางตัวนี้นะครับ เราขยายขยับออกไปที่หัวโต๊ะนี้ได้นะครับ ดึงออกมานะครับ มันก็จะซอยได้เมตรยี่สิบหรือว่าสี่ฟุตเลยนะครับ รางขยับได้นะครับ ครับ ตรงนี้ติดเลื่อยเราไว้ตัดตรงนะครับ แต่ว่าผมก็ใส่ตัวจิ๊กซอว์เอาไว้เดินมือก็ได้ แต่อันนี้ผมก็ติดโต๊ะได้ ใส่กับตัวจิ๊กซอว์รุ่น จี เอส ที เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ห้าร้อยยี่สิบ วัตต์ตัวนี้ ครับเรามีตัวประคองใบที่เป็นลูกปืนทำจากสแตนเลสตัวนี้ก้านแข็งๆเลยนะครับใส่สำหรับประคองตัว จิ๊กซอว์นะครับ ที่ผมต้องใส่ลูกปืนเพราะว่าบางทีท่านตัดใบมันจะเอียงไม่ได้ฉากตัวนี้ก็ประคองเอาไว้นะครับให้ได้ฉากเนี่ยนะครับเราก็ปรับได้ครับเนี่ยฮะอย่างเงี้ยมันจะเอียงนะครับอย่างเงี้ย ครับถ้าจากจิ๊กซอว์ Bosch ตัวนี้มาก็เราก็จะมีตัวที่เราใส่ตัวเราเตอร์ที่มีแกนหนึ่งทับสี่นะครับหรือว่าจะแกนแปดมิลก็ได้ของ Bosch รุ่นนี้นะครับเนี่ยฮะ จี โอ เอฟ หนึ่งสามศูนย์ แต่ถ้าท่านไม่อุดหนุนเป็นเซตไม่เป็นไรนะครับเรามีจำหน่ายแยกแต่อันนี้ สองหมื่นเก้าพัน รวมส่งเนี่ยรวมเซตนี้เข้าไปนะครับก็คือ Bosch ตัวนี้ก็เอามาติดหงายท้องได้แล้วท่านก็ยังถอดมาเดินมือได้ข้อดีของเจ้าตัวนี้คือมันสามารถกดแล้วก็เหมือนเราเตอร์ดีๆนี่เลยครับกดลากได้ยกได้แต่เราใช้ดอก trimmer หรือว่าดอกแปดมิลได้นะครับ ครับอันนี้ผมติดใต้โต๊ะเดี๋ยวเราขึ้นมาข้างบนนะครับ ครับจะใช้รั้วก็ได้ไม่ใช้รั้วก็ได้กรณีถ้ามีรั้วผมทำรั้วพิเศษไปให้เลยนะครับสำหรับชาว ดี ไอ วาย หรือว่าจะเป็นมืออาชีพก็ได้ครับเนี่ยเข้ามา แล้วตรงนี้ผมทำมีหลายท่านถามว่าเอ๊ะคืออะไรคุณนุชิตตรงนี้ผมทำเป็นสำหรับ safety นะครับตรงนี้เป็น กันเศษไม้กระเด็นเข้าตาท่านนะครับเป็นกาดนะครับอะคริลิกแล้วก็ตรงนี้เป็นหัวดูดฝุ่นเป็นกะโหลกสำหรับโฟกัสดูดฝุ่นได้เดี๋ยวผมเราสามารถเลื่อนเข้ามาในดอกนี้ได้ครับเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ เนี่ยฮะ ทีนี้ดูดฝุ่นมันจะโฟกัสและดูดฝุ่นออกทางนี้ได้เลยสำหรับหัวดูดฝุ่นตัวนี้สี่นิ้วก็ใส่ตัวนี้แต่ท่านไม่มีสี่นิ้วใส่ตัวนี้ได้เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งส่วนตรงหัวตรงนี้เรามีปากกาให้อีกตัวหนึ่งนะครับเผื่อท่านจะตัดใสเจาะอะไรก็ว่าไปเงี้ยฮะ นะครับ ครับสำหรับเซตที่ผมอยากจะแถมโปรไปในเซตนี้เลยนะครับก็คือว่าจะมีอุปกรณ์เนี่ยฮะของ Bosch นะครับตัวนี้มีอุปกรณ์สำหรับ hand tool นะครับค้อนคีมตลับเมตรหัวไขอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้ไปเลยในเซตนี้นะครับหนึ่งชุดแล้วก็มีดอกที่ใช้กับ ในชุดของ trimmer ของรุ่นนี้นะครับอีกหกดอกเป็น Bosch แท้เช่นกันนะครับก็ ราคาก็เกือบพันนะครับแล้วก็ตรงนี้ให้ใบจิ๊กซอว์ไปด้วยแถมไปในชุดอีกห้าใบนะครับในแพ็คหนึ่งแถมไม่พอให้ไขควงตัวใหญ่ๆไปตัวหนึ่งสำหรับปรับรั้วนี่นะครับ ครับทั้งหมดนี้ ราคาดีมากๆจบด้วยแล้วก็ค่อนข้างสมบูรณ์แบบมี setup ตัวแถม สองหมื่นเก้าพัน รวมส่งด้วยนะครับแต่ถ้ามาหน้าร้านลดให้อีก หนึ่งพัน นะครับ สองหมื่นแปดพัน แล้วก็ set up อะไรให้ด้วยท่านเอากระบะมาผม set up ไปเลยนะครับอ่ะใครอยากได้ก็ติดต่อมานะครับตัวนี้อาจจะมีไม่เยอะมากนะครับเผื่อหมดแล้วก็อาจจะทำโปรกันอีกนานเลยนะครับหวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม